สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนอกสำนวนค่ะสัปดาห์นี้พบกับดิฉันแอนกิติพรค่ะ
แสบชาติชัยถุงเงินครับ
เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมตามนัดน้องแสบสัปดาห์ที่แล้วทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวมีขยายผล
ฮะ แล้วก็มีจริง
มีได้ตามต่อคุณผู้ชมเกินความคาดหมาย
ๆ <laughs> ครับ
เอาเข้าจริงๆตกใจเหมือนกันพี่แสบเกินความคาดหมายไปมากจริงๆและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็ต้องคิดเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
มันบานปลายและยังไม่จบทีนะน้องแสบ
อืม
เห็นว่าก็กำลังขยายผลอยู่เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ต้องบอกว่าทั่วประเทศแหละงานนี้
อืม
คิดแล้วโอ้โห เกิดขึ้นได้ยังไงกับกรณีแบบนี้ น่าจะมากกว่าสิบรูปแล้วไหมตอนนี้ทั้งอดีตและปัจจุบันและกำลังที่กำลังตามหาตัวอยู่ยังหาไม่เจอก็ดีเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบแหละคุณผู้ชมแต่เท่าที่มีคลิปหลักฐานยืนยันชัดเจนอะไรต่างๆว่านี่แหละ
ครับ อือฮึ ครับ อืม
ที่ผ่านมาอลัชชีแหละ
ครับ
หรือยังไงก็คือขาดจากสงฆ์แน่ๆต้องสึกต้องอะไรก็ตามแต่ประมาณแปดท่าน
อืม
ที่พบชัดๆเลยนะแปดท่านเก้าท่านอะ
คือลามไปถึงพื้นที่นอกกรุงเทพมหานครด้วย
ใช่อืมแต่ว่า
นะฮะ
พอพบแล้วยืนยันชัดเจนแล้ว
ครับ
ที่ยืนยันชัดๆอีกว่าเอาละสึกแหละเนี่ยก็มีประมาณหกท่านใช่ไหมน้องแสบอ่ะ
อือฮึ ครับ แต่ว่าข้อมูลของตำรวจเนี่ยก็พบว่ามีอย่างน้อยๆเนี่ยไปถึงสิบกว่าแล้วตัวเลข
<coughs> อืม
ที่มีพระระดับผู้ใหญ่นะจริงๆพระลูกวัดเนี่ยแทบจะน้อยมากนะที่เข้าไปพัวพันกับใช้คำว่าสีกากอล์ฟเปิดเผยชื่อได้แล้วเนาะ
ค่ะโอ้ อ่า
แล้วก็ถือว่าตอนนี้กระจายไปยังหลายพื้นที่
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันก็มีหลายคนก็พูดถึงว่าได้เหตุใดเนี่ยทำไมถึงแบบไม่สามารถดำเนินคดีกับสีกากอล์ฟได้อะไรเงี้ยอาจจะด้วยข้อกฎหมายวันนี้มีข้อข้อมูลหลายๆอย่างมา
อืม เดี๋ยวมีวันนี้มีมาบอก อืม อ่าเอาเริ่มจากศึกเลย
ให้ติดตามความคืบหน้า
ไล่เรียงมาเลยน้องแสบ
ครับก็เริ่มตั้งแต่ที่วัดปากน้ำนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าในช่วงวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาแน่นอนว่าตำรวจปปปเนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักในการสืบสวนติดตามจับกุม
มือปราบอลัชชี
และก็สืบสวนเกี่ยวกับอลัชชีแล้วก็พระในวงการสงฆ์ที่กระทำความผิดวินัยร้ายแรงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่
เออ
นอกจากมีตำรวจแล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับตรวจสอบพื้นที่ที่วัดปากน้ำวัดนี้ก็ถือว่ามีประชาชนเนี่ยเข้าไป
อืม โอ้ดัง
กราบสักการะเยอะนะครับ
ค่ะ
หลังที่มีการปรากฏภาพนะครับของพระเทพวชิรธีรคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
อ่าขออภัยอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับแต่ว่าเข้าไปเนี่ยก็ปรากฏว่ากุฏิของผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยปิดเงียบนะครับพระลูกวัดก็ให้ข้อมูลว่าไม่อยู่นะครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่
ค่ะ
มีข่าวเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็พบข้อมูลว่าได้มีการออกจากวัดไปตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมแล้วนะครับในขณะที่มีการตามหากันอยู่นะครับแต่ว่าปรากฏว่า
อืม เออ
พบว่าไปลาสิกขาซะแล้ว แต่ก็ไม่ได้บอกข้อมูลมารู้ภายหลังนะครับว่าไปลาสิกขาที่
อ๋อ ค่ะ นี่
วัดแห่งหนึ่งในในใน
ไอ้เดี๋ยวก็ตามหากันอยู่กรุงเทพตามหากันอยู่ภาษีเจริญไม่เจอ
ใช่ฮะ ในพื้นที่แม่แตง นะฮะไปอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะครับ
อืม
ในภาพก็จะเห็นนะครับว่าเห็นไหมมีตำรวจนะครับก็ประกบติดนะฮะเขาเรียกว่าจับสึกอย่างใกล้ชิดนะฮะก็นั่งประกบอยู่แปลว่ามีการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องคือเจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลอยู่แล้วแหละ
อืม ค่ะ ต้องรู้ความเคลื่อนไหว
ใช่แล้วก็ค่อยถึงแบบพอถึงจ่าๆเนี่ยก็ค่อยแบบประกบแล้วก็จับสึกเลยนะครับ
อืม ค่ะอ่าอันนี้คือในส่วนของทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำนะคะคุณผู้ชมในวันเดียวกันนี่แหละมีอีกกรณีหนึ่ง
ใช่ ครับ
นะน้องแสบอันนี้ก็วัดใหญ่
อืม
วัดดังอ่ะนี่
<laughs> นี่นะฮะก็เป็นอีกพระรูปหนึ่งเป็นระดับถึงพระเทพนะครับ
เป็น โอ้
ก็คือพระเทพวชิรธีราภรณ์ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับวัดพระพุทธฉายวรวิหารจังหวัดสระบุรีนะครับก็ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ลาสิกขาที่วัดไตรมิตรนะครับ
ค่ะ เออ
วิทยาวิทยามวรวิหารนะฮะเนี่ยฮะจะเห็นคือเราจะเห็นตำรวจเนี่ยประกบทุกพระพระทุกรูปนะครับที่กระทำความผิดวินัยสงฆ์หลังจากที่พบหลักฐานไปมีความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟนะครับในภาพก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีตำรวจอย่างเช่นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เรียกได้ว่านั่งประกบเลยประกบศึกใช้คำนี้เห็นนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นั่งประกบเลยนะ ค่ะ <laughs> ประกบศึกเออ
นั่งเนี่ยนั่งอยู่อย่างนี้อยู่ไม่ไกลเลยนะฮะจากการสอบถามเนี่ยอดีตพระก็ยอมรับนะครับว่ารู้จักกับสีกากอล์ฟจริงรู้จักตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับอ้างว่ารู้จักผ่าน Facebook ด้วยนะพี่แอนคุณผู้ชมแปลกนะ
เออ เนี่ย
พระเนี่ยเล่น Facebook โอ้โหนะรู้จักกันมาหนึ่งปีก็เริ่มมีความสัมพันธ์แบบชายหญิงนะก็
อืม
อารมณ์เหมือนกับทั่วไปนะครับก็คบหากันอยู่แล้วก็ปีหกสามเนี่ยคบหากันอ่าขออภัยคือรู้จักกันประมาณตั้งแต่ปีหกสองนะคุยกันเรื่อยมาถึงปีหกสามถึงกระทั่งแม้จะจะสึกเลยนะ
อ่า <coughs> เออจะไปสร้างชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
<laughs> จะสึกเลยนะแต่ว่าพอระยะหลังเนี่ยที่คุยกันเนี่ยก็ปรากฏว่าทางด้านของพระเองเนี่ยก็เห็นสีกาเนี่ยคบหากับพระชั้นผู้ใหญ่อีกหลาย
คบซ้อนพระไปอีก
อีกหลายรูป
เออ
นะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็น่าจะมีความหึงหวงจนกระทั่งเลิกรากันไป
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องปรากฏที่มีการนำคลิปนำพยานหลักฐานเนี่ยออกมาต่างๆนานานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่โอ้โห
<coughs> ยังมีอีกหลายรูปนะที่ทยอยสึกกันไปน้องแสบดูสิ
ครับก็นอกจากนี้ยังมีการยืนยันนะครับว่า
<coughs> ที่ยืนยันนะอืม
อืมมีสละมณสละสมณเพศนะครับอีกหลายรูปเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมีทั้งพระครูสิริวิริยะธาดาผู้ช่วยเจ้าวาดวัด
โสธร
โสธรนะครับพระครูประหลัดสุรพลอดีตเจ้าคณะตำบลบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็รวมไปถึงพระเทพปวีเทมีนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยูรวงศาวาสวรวิหาร
วัดดัง ค่ะ อืม
นะครับ
มีแต่วัดใหญ่วัดดังนะคุณผู้ชมดูสิ
โอ้โห
สีกากอล์ฟนี่เธอก็ช่างเหลือเกินจริงๆนะ
ต้องยอมรับว่าการเข้าหาพระระดับผู้ใหญ่เนี่ยเขาคงน่าจะมีกลวิธีที่แนบเนียนและก็แยบยลนะครับในการเข้าหาก็อย่างที่
อืม ค่ะ
พยายามบอกไปตั้งแต่ต้นนึงว่าเจ้าหน้าที่เปิดเผยวิธีการของเขาก็จริงก็เหมือนกับคนที่ศรัทธาทั่วไปแต่ว่าใช้เงินเนี่ยเข้าไปเชื่อมก็คือการไปบริจาค
อืม อืม อืม
และก็บางทีเนี่ยอาจเขาจะบอกพระว่าจะบริจาคเงินจำนวนมากๆนะแต่พอถึงเวลาก็จะแบบบ่ายเบี่ยงสุดท้ายก็เทคนิค
บ่ายเบี่ยงคือมีเทคนิค คือมีคือมีเจตนาเข้าไปหา
ก็ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เงินไม่ได้ไม่ได้ไปทำบุญ
ค่ะ
ความสัมพันธ์มันเริ่มเปลี่ยนเพราะเราสนทนากับพระมากขึ้นเนี่ยนะฮะ
อืม เนี่ยเจตนาเข้าไปหาไปอะไร ยังไม่หมดนะน้องแสบ มีพระมหาบุญเลิศอีกนะ
โอ้โห
วัดใหม่ยายแป้น
อ่า ครับ
อืม
ก็ยังมี วัดใหม่ยายแป้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับซึ่งกรณีของพระลูกวัดเนี่ยวัดใหม่ยายแป้นทางเจ้าอาวาสเนี่ยก็ได้ออกมานะครับให้ข้อมูลด้วยว่าคือวัดนี้เนี่ยเป็นพระลูกวัด
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความสัมพันธ์กับสีกานะครับ
อืม
เจ้าอาวาสเนี่ยก็ให้ข้อมูลน่าสนใจนะครับก็บอกว่า คือวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ยทางมหาบุญเลิศนะครับซึ่งเป็นพระลูกวัดที่ถูกเข้าไปพัวพันกับ
อืม
สีกา ก็ได้ติดต่อมาทางไลน์ครับบอกเล่าข้อมูลนะครับเบื้องต้นว่ารู้จักกับสีกากอล์ฟจริงนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
นะครับแล้วก็ยอมรับด้วยนะครับว่าได้กระทำความผิดวินัยสงฆ์จริงและก็ได้ลาสิกขาไปแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหนอย่างไรจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้ที่น่าสนใจเจ้าวาดจึงบอกด้วยนะครับว่าพระมหาบุญเลิศเนี่ยย้ายมาจำวัดที่วัดใหม่ยายแป้นเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคุณผู้ชม
อืม
เรื่องที่น่าตกใจ แต่ยอมรับว่าเสียดายนะครับเพราะว่า
มีความรู้ความสามารถ
มีความรู้ความสามารถและก็เป็นถึงขั้นศาสตราจารย์
โอ้
ซึ่งหากเป็นพระสงฆ์อยู่เนี่ยก็สามารถคงตนอยู่ได้เนี่ยก็จะมีประโยชน์
อ๋อ
ทำให้ศาสนาได้อีกมากมายนะครับก็
อืม
รวมทั้งกล่าว ขอโทษนะครับก็อันนี้เป็นคำที่ฝากมาแล้วก็ตัวของเจ้าวาดเองก็กล่าวขอโทษพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับในฐานะผู้ปกครองวัดที่ไม่ได้กำชับพระลูกวัดนะครับ
อืม
อยากจะบอกกับญาติโยมชาววัดใหม่ยายแป้น ทุกท่าน รวมถึงพุทธศาสนิกชน อาตมาในฐานะเจ้าอาวาสคงยากที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ จึงอยากจะขอโทษท่านทั้งหลาย ศรัทธาของญาติโยม ศรัทธาที่มีพลังของท่าน ที่ตอกย้ำเข้าไปในใจของท่านเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดอีก ร้องไห้แล้วร้องไห้อีก อาตมาขอโทษท่านทั้งหลาย ที่เป็นเจ้าวาดแล้ว ไม่ได้กำชับกำชาท่าน ถ้าท่านเป็นพระอยู่ ศาสนาจะได้ประโยชน์อะไรมากมายเหลือเกินจากท่าน ที่ผ่านมาศาสนาก็ได้ประโยชน์จากท่านเยอะมากๆเลย แต่พอว่าพลาดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับช็อกไหมไม่ช็อก แต่เสียดาย
อืมเสียดาย
โอ้ถ้าดูฟังคำพูดจากเจ้าอาวาสท่านแล้วก็นะ ช็อกไหมไม่ช็อกแต่เสียดายความรู้ความสามารถในทางด้านศาสนา
อืม ใช่ คือถ้าอดทนอดกลั้น
ครับ
มีสติอะไรก็ตามแต่เนาะ
อืม ครับ
มันก็จะจะดีกว่านี้ อันนี้ก็คือสะเทือนใจกับ
อืม สะเทือนใจ
ชาวพุทธ
ครับ
กับชาวบ้านชาวช่องที่เขาไปวัดวาอารามแม้ว่าจะกราบไหว้เอ่อ
อือฮึ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ตามแต่แต่คือว่ากันตามตรงอ่ะคุณผู้ชมคือพอเห็นคน
ครับ
นุ่งห่มจีวรก็คือพระสงฆ์เนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาคุ้นชินอ่ะ
อือฮึๆครับ
พระอาจารย์อย่างนั้นหลวงปู่อย่างนี้หลวงตาอย่างนั้นอะไรต่างๆเนี่ย ตัวบุคคลเองเนี่ยเขาก็เคารพสักการะนะเขาก็เคารพนับถือก็ไหว้กันมาพอมาเจอเรื่องมาทราบเรื่องนี้เขานึกย้อนกลับไปเขาก็ต้องเสียใจกันอะว่าโอ้เคยกราบเคยไหว้ไม่น่าเลยอะไรต่างๆนานาเนาะก็เลี่ยงไม่ได้ทีเนี้ยก็ยังไม่หมดนะ
ครับ อืม อือฮึ ใช่
<laughs> โอ้ยยังไม่หมดยังมีในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนแหละว่าผิดวินัยผิดวินัยร้ายแรงคือเสพเมถุนแต่ยังไม่ชัดว่าสึกหรือยังไม่สึก
ครับ อืม อืม
บางบางรูปยังตามหากันไม่เจอยังไม่มีภาพยืนยัน มีทั้งพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยไม่ยืนยันว่าลาสิกขาแล้วหรือยังแล้วก็ยังไม่พบนะว่าอยู่ที่ไหนอ่าติดต่อไม่ได้
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็คือพระเทพวชรสิทธิเมธีเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงและยังเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรด้วย
อืม
วันอาสาฬหบูชาเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านชาวช่องชาวพุทธเขาไปวัดไปทำบุญกันเนี่ยไม่ได้ลงมาร่วมพิธี
อืม อา
อ่าไม่รู้ไปไหนแต่ไม่ได้ลงมาร่วมพิธีทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยก็บอกว่าก็ไม่มีข้อมูลในเรื่องการแจ้งลาสิกขาคือพระเนี่ยเวลาลาสิกขานะคุณผู้ชมจะไปสึกที่ไหนก็ช่างแต่ว่าต้องแจ้ง
ครับ อืม ครับ ครับ
วัดที่ตัวเองสังกัดแจ้งวัดปกครองแล้วก็ต้องแจ้งต่อสำนักพุทธไง
อืม ครับ
ทีนี้ยังไม่เห็นหนังสือยังไม่รู้ว่าไปที่ไหนแน่อีกท่านหนึ่งก็คือพระเทพพัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้คือยังหาไม่เจอแต่พบชัดเจนมีหลักฐานว่าผิดวินัยเสพเมถุน
อืม อือฮึ
ถ้ายังใส่ผ้าเหลืองอยู่นะตอนนี้ก็พูดได้เต็มปากว่าอลัชชีนะ
คืออันนี้มันเป็น ปัญหาในการสืบสวนของตำรวจนะ
อืม
คือท่านรองจรูญเกียรติเนี่ยก็ยอมรับเลยครับว่าส่วนใหญ่เวลาเข้าเป้าหมายในวัดแต่ละที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
บุคคลที่เป็นพระแล้วก็ทำความผิดวินัยสงฆ์เนี่ยหายตัว คือเหมือนรู้ตัวก่อน
อืม
พอรู้ตัวเสร็จปุ๊บก็ออกจากวัด
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้อะไร
อืมใช่ทำอะไรก็ไม่ได้
เออ มันก็เลยทำให้เสียเวลาการสืบสวนก็ค่อนข้างยากลำบาก เพราะว่า
ใช่
เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้แปลกหรอกนะ คือวงการสงฆ์ก็คงน่าจะมีวงในรู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็คอยที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร
อืม ค่ะ
นะฮะ
แต่เอาล่ะรายชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
โหกี่รูปไปเนี่ย
จะเห็นได้เลยว่าแล้วล้วนแต่เป็นพระชั้นผู้ใหญ่และมีความรู้ความสามารถนะคุณผู้ชมหลายท่านนะเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์จบเรียนทำเก้าประโยคเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เป็นครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยสงฆ์หลายคน แต่ เนี่ย ยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งสมมติเวลาน้องแสบการครองตนนะทีนี้เรามีความเห็นจาก
ใช่ฮะ
อาจารย์จตุรงค์จงอาสานะ
อืม
นักวิชาการด้านอิสระทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็พูดถึงเนี่ยพระต่างๆ สิบรูปเนี่ยตามกราฟิกที่เรามีขึ้นมาเนี่ย คือท่านก็พูดแหละว่า
ครับ
เสียดาย
อือฮึ
เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยดูสิตำแหน่งนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีความรู้สอนบาลีสอนนักเรียนสอนสงฆ์สอนธรรมะเผยแผ่นะท่านเสียดายแต่ท่านก็บอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นความ
อืม
รู้ไม่เท่าทันสังคมโลกต่อบริบทสังคมเทคโนโลยี
อืม ครับ
พร้อมกับเสนอเลยว่าอยากให้กลับมาพิจารณาร่างพรบคุ้มครองและอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
อืม
ให้สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันเพื่อปกป้องพระและก็ศาสนา
ครับ
อาจารย์เนี่ยบอกว่า เนี่ย
อืม
ใจหาย เพราะว่าสุดท้ายพอเป็นเรื่องเป็นราว ก็ต้องสึกก็ต้องออกจากวงการออกจากอะไรกันไปแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะสะสมความรู้บุญบารมีที่มีลูกศิษย์ลูกหาขนาดนี้หลายๆคนเนี่ยบวชมาไม่ต่ำกว่า
ครับ อ่าฮะ
สามสิบสี่สิบ พรรษาน้องแสบเนี่ยเขาเลยบอกว่าเนี่ยอยากให้มีพรบตัวนี้เลยพรบคุ้มครองสงฆ์เนี่ย
ครับ
อยากให้กลับมาพิจารณามันจะดีอาไปฟังอาจารย์ให้ความเห็นหน่อยค่ะ
อืม
ถ้าถามผมเสียใจมากที่สุด ผมก็ว่าน่าจะเป็นเจ้าคุณนิกรอ่ะนะเอ่อผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญอ่ะ คือท่านเป็นครูบาอาจารย์สายบาลีนะสอนเด็กประโยคหกประโยคเจ็ดประโยคแปดมาเยอะแยะ ก็จะเจอท่านตามงานคุมสอบหรืองานแบบตรวจข้อสอบวันประกาศผลอะไรเงี้ยก็ต้องเจอท่านทุกปีทุกปี แล้วท่านก็จะไปเสียงท่านก็จะอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วท่านก็จะใครจะไปคิดว่า คนที่แบบ เรียบร้อยกิริยามารยาทอาจาระงดงาม จะเป็นไปได้ถึงขนาดเนี้ย เออตั้งแต่ผมจำความได้นี่หนักที่สุดแล้วครับไม่เคยเราไม่เคยเจอวิกฤตศรัทธาหนักขนาดนี้มาก่อนปกติหนึ่งต่อหนึ่งครับ เช่นสีกาหนึ่งพระหนึ่งหรือพระอย่างเดียวอะไรเงี้ยหนึ่งรูปแต่นี่แบบสีกาหนึ่งพระเป็นสิบสิบรูปอย่างนี้
อืม
ผมไม่เคยเจอครับและพระที่โดนนี่ผู้ใหญ่ทั้งนั้น
อืม
ผมก็ยอมรับว่าในฐานะชาวพุทธเนี่ยเสียใจรู้สึกหดหู่รู้สึกแย่พอสมควร
อืม
ก็เป็นการแสดงความเป็นห่วงในวิชาการนะครับก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านศาสนาก็ออกมาพูดคุยมาแสดงความเห็นก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้มันช่วงขาลงแล้วก็ต้องการที่จะให้
ค่ะ อืม
<coughs> กฎหมายเข้ามาควบคุมตรวจสอบเกี่ยวกับสำนักสงฆ์นะครับอีกประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับก็คือเรื่องของการสละสมณเพศนะครับคือการผิดวินัยสงฆ์เนี่ยอย่างเสกเมถุนหลายคนบอกว่าถือว่าเป็นขาดจากการเป็นพระแล้ว
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
นะครับ แม้ว่าจะมีการห่มเหลืองอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอลัชชี
อะไรชี อืม
ทำไมต้องเป็นพิธีสึกอ่า
อ่าหมายถึงว่าทำไมไม่ถอดออกไปเลยล่ะจับไปเลยจับสึกไปเลยสิทำไมต้องมาปีพิธีไหว้พระไหว้อะไรใช่ไหม
คือตาม อ่า ใช่ หลายคนสงสัยว่ายังคงต้องมีพิธีหลายขั้นตอนเหลือเกิน
อืม
ซึ่งตามหลักการเรื่องนี้เนี่ยฮะเจ้าอาวาสของวัดใหม่ยายแป้นเนี่ยท่านให้ความรู้ดี
อืม
นะครับนอกจากจะออกมาขอโทษยอมรับว่าพระลูกวัดที่ตนเองปกครองเนี่ยกระทำความผิดแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังให้ความรู้เกี่ยวกับข้อข้อหลักการของการ
พิธีสงฆ์เราเรียกได้ไหมเนาะ
พิธีสงฆ์อ่าใช่ไปฟังความชัดเจนของท่านครับ
อืม
วินัยโดยตรง พระเนี่ยท่านเป็นพระโดย เรื่องของการสวดยติจตุตกรรม ในโบสถ์ นะในโบสถ์นะ คือเป็นพระทางกายเนี่ยเป็นพระในโบสถ์ ฉะนั้นเวลาท่านจะสึกท่านจึงต้องกล่าวคำลาสิกขาไงลูก เพราะท่านบวชมาท่านด้วยยติจตุตกรรมเนี่ยท่านท่านสวดมา กรรมวาจาในสวดฉะนั้นเวลาจะสึกก็ต้องพูดเปล่งวาจาเพื่อเป็นลบอันเดิมที่ท่านเคยสัญญิงสัญญาเป็นสัญญาประชาคมเอาไว้ต้องจบอันนั้น แต่การเป็นพระมันขาดตั้งแต่วินาทีที่คนคนนั้นมีเจตนา ภาษา ธรรมะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิเราเรียกเจตนาว่าเป็นกรรมเจตนาตอนนั้น ไปแตะเข้าไป ขาดก็ขาดตั้งแต่วินาทีนั้นเดี๋ยวลุกตั้งแต่มีเจตนา ฉะนั้นภาษากฎหมายก็ยังเรียกว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
โอ้โห
ชัดเจน
ถือว่าเอาถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือว่าคุณเข้ามาจากการเข้ามาเป็นพระเนี่ยคุณใช้วาจาในการ
มีพิธีบวชมีพิธีสวดใช่ไหม
ทำพิธีเออถ้าคุณจะสึกก็คือไปลามาไหว้ถ้าภาษาชาวบ้านอ่า
อ่าอ่าเออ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 น้องแซมเข้าใจพูดไปลามาไหว้ก็เปรียบเทียบง่ายๆเห็นอย่างนั้นแต่ถามว่าในความเป็นพระเนี่ยจบจบตั้งแต่มีเจตนาไปผิดวินัยสงฆ์ไปเสพเมถุนแล้ว
อันนี้ถือว่าผิด อ่า อืม ครับ อืม ครับ
ถ้ายังใส่ผ้าเหลืองก็ย้ำกันอีกทีคุณก็เป็นอลัชชีไป
อืม
เออชาวบ้านชาวช่องกราบไหว้ไม่รู้เรื่องก็อย่าไปเสียใจเลย
แต่ชาวบ้านเขาไม่รู้ไงเออ
เราก็เรียกเราก็จะบอกนะว่าถ้านึกย้อนกลับไปว่าโอ้เคยกราบเคยไหว้นั่นนี่เสียใจอย่าไปเสียใจเลยค่ะเพราะนาทีที่เรากราบไหว้เรากราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจตนาเราบริสุทธิ์นี่
ครับ อืม อืม อืมอืมครับ
ใช่ไหมล่ะเราไม่รู้
อ่า
อ่านะทีเนี้ย หลายคนก็สงสัยอีกเรื่องหนึ่งน้องแสบอ่ะแล้วมันไม่เอาผิดใครไม่ได้เลยเหรอดำเนินคดีใครไม่ได้เลยเหรอเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
ฮะ อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจพี่เพราะว่าหลายคนเขาพยายามคุยกันอยู่นะ
อืม
คือโอเคแหละถ้าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเป็นผู้หญิงเข้าไปโกพันเนี่ยโอเคติดคุกนะแต่ถ้าอายุเกินสิบแปดปีล่ะแล้วก็ทำแบบเนี้ยทำไมถึงไม่ผิดจะเป็นแบบอย่างไหม
อืม ใช่ทีเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าเอาผิดไม่ได้เสียทีเดียวคุณผู้ชมมันมีช่องอยู่นะ
อืม ครับ อ่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยเขาเจอข้อมูลรูปภาพคลิปวิดีโอ
ครับ
เขาก็เจอเส้นทางการเงิน
เนี่ยแหละฮะสำคัญ
เขาเจอความพัวพันทางการเงินด้วยเพราะว่าชัดเจนว่าสีกากอฟเข้าหาพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
จุดประสงค์คือเรื่องเงิน
อืม
จุดประสงค์คือเรื่องเงินนะคะไม่ใช่ว่าคลั่งรักพระพุทธศาสนาเลยอยากใกล้ชิดไม่ใช่นะคะเงินเพราะเห็นว่าพระผู้ใหญ่เนี่ยมีเงินมีทองทีนี้เส้นเงินเขาเจอมีการโอนถึงพระท่านนั้นพระท่านนั้นโอนมาให้อะไรต่างๆถามว่าเอาแล้วยังไงต่อแล้วมันจะสุ่มเสี่ยงได้ไงสุ่มเสี่ยงสิคะนี่
ครับ อืม ครับ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่ารองเต่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าการตรวจสอบเนี่ยตั้งไว้ก่อนเลยเงินที่โอนเข้าโอนออกกันเนี่ยเดี๋ยวเขาสืบ
อืม
เดี๋ยวเขาสอบ
ครับ
ถ้าพบว่าเงินที่ไปจากพระไปสู่สีกากอล์ฟเนี่ยเป็นเงินที่พบว่า ออกมาจากบัญชีวัดแล้วก็นะยักยอกนะคะ
คดียักยอก
เพราะเงินที่บริจาคแก่วัดเงินทำบุญ
ครับ
เงินอะไรก็ตามแต่มันก็ต้องอยู่ในบัญชีของวัดบัญชีของวัดคืออะไรก็บัญชีชื่อวัด
เจ้า เพราะว่าเจ้าเจ้าวาดวัดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าที่รัฐคนหนึ่งใช่ปะ
ถูกต้องพระสงฆ์เนี่ยถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
อืม อืม
ทีเนี้ยถ้าเกิดพบว่าอ่ะถ้าเป็นเงินบัญชีชื่อพระ เอ พระ บี พระ ซี โอนไปเนี่ยโอเคเงินส่วนตัวก็ว่ากันไป
ครับ อือฮึ อืม
แต่ถ้าพบว่ามันยักไปยอกมามีเงินเอี่ยวกับ
ครับ
บัญชีวัดขึ้นมาแล้วก็เข้ายักยอกนะ
เป็นคดีอาญา
ถูกต้องอันเนี้ย เจ้าพนักงานเนี่ยร้องทุกข์กล่าวโทษได้เลยนะคะ
ครับ
กำลังสอบกันอยู่นะส่วนในเรื่องของสีกากอล์ฟ
อือฮึ
เอาละนะตอนนี้
ค่ะ
คือผิดในทางผิดในทางจริยธรรมจรรยาของความเป็นมนุษย์เนี่ยนะผิดแล้วล่ะตรงเนี้ยแต่กฎหมายเนี่ย
อ่า
รองเต่าบอกเลยว่า พระจะสึกหรือไม่สึกก็ดี
อือฮึ
ถ้า อยากจะแจ้งความร้องทุกข์
ครับ
ให้กลับไปนึกย้อน วันที่เลิกลากันไปเคยถูกสีกากอล์ฟข่มขู่ด้วยรูปภาพด้วยถ้อยคำด้วยคลิปวิดีโอด้วยหลักฐานอะไรในลักษณะ
อืม อ่าฮะ ครับ
ขูดรีดเอาเงินหรือไม่
คือแบล็กเมย์อ่ะ
อ่าถ้าเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นหลวงพ่อหนูขอสมมตินะคะหลวงพ่อหนูขอสองล้านถ้าไม่ให้เดี๋ยวคลิปพิบคลิปภาพที่มีที่เคยมาบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะโพสต์ให้ทุกคนเห็นเลย
อืม อือฮึ อือฮึ
อะไรลักษณะอย่างเนี้ย ถ้าอยากจะแจ้งความมาแจ้งความได้เลย
แจ้งเลยแต่ณเวลานี้ยังไม่มีนะพี่แอนคุณผู้ชม
ยังไม่มี
เออทั้งที่แบบปรากฏหลักฐานชัดเจนแล้วว่ามีพระหลายรูปเนี่ย
เนี่ย โอนเงิน
ผิดวินัยสงฆ์มีการโอนเงินมีภาพ่
ใช
จากโทรศัพท์ของสีกากอล์ฟเลยที่เป็นภาพตัวเองอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
ใช่ แล้วถ้าให้วิเคราะห์จากพฤติกรรมนะย้อนกลับไปที่วัดตรีทศเทพอดีตเจ้าอาวาสนั่นนะอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสนั่นนะนะ
ครับ ครับ
คือเห็นไหมคะข่มขู่อ้างว่าท้องจะขอเงินเจ็ดล้านกว่าบาทนั่นน่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วท่านไม่ได้ให้ไปน่ะอันนี้ก็เข้าข่ายแล้วนะแบล็กเมย์นะอันนี้เข้าข่ายรีดทรัพย์ทีเนี้ยไอ้ตรงนั้นน่ะไม่ได้ตังก็ว่ากันไปพระท่านก็ท่านก็เงียบหายไปเลยเนาะท่านก็คงไม่ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรแต่ถามว่าถ้ามีใครที่โดนแล้วอยากจะแจ้งความอะ
ครับ ฮะ ครับ อืม
ทำได้นะคะ
ทำได้
ทำได้รองเต่าบอกเลยว่าขอให้มาแจ้งความเถอะพร้อมดำเนินคดีให้เลยก็
ครับ อืม
ก็ฐานรีดทรัพย์อ่ะเออแล้วก็ใครโดนบ้างกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นกรรมเป็นกระทงไปนะว่าไปนะ
อือฮึ
ขอแค่มีมาแจ้งเถอะเนี่ยเอาผิดได้
ต้องมีการแจ้งความมันถึงจะ
ใช่
คดีมันถึงเดินหน้าต่อได้
<coughs> ถูกต้องทีเนี้ยในส่วนหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคดีเอ่อยักยอกทรัพย์ก็กำลังทำอยู่คดีรีดทรัพย์ก็กำลังรอว่าจะมีใครมาแจ้งความไหมอะไรไหมต่างๆปัญหาคือว่า
ครับ อืม
สิบกว่ารูปหรือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็ตามแต่ที่เรามีอยู่ตอนนี้
ครับ อ่าฮะ
ปรากฏว่าอาจจะยังไม่จบเพราะว่ายังตรวจตรวจภาพ
อือฮึ
กับคลิปวิดีโอในมือถือยังไม่เสร็จเลย
คือตามข้อมูลมีถึงแปดหมื่นใช่ป่ะแต่ว่าเอาเข้าเจือจะมี
อืม
มากหรือน้อยนะไม่สำคัญหรอกแต่ว่ามันมีแน่มีเพิ่มแน่
อ่า มันชัดเจนใช่
คือรองเต่าเนี่ยบอกว่านี่คือแค่ part แรก
อืม
มันยังมีอีก part สอง part สามวันนี้นอกเรื่องนิดนึงพี่แอนคุณผู้ชมคือวิธีการของเขาเนี่ยเอาแหละแม้ว่าจะวิธีการเอาเงินเข้าไปหลอกหรือว่าพูดโน้มน้าวให้พระหลงรักเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม
คือ ทรัพย์สินต่างๆรถ คาเชนพอเช่
อ่า
เช่ามานะครับพี่แอนคุณผู้ชม
นี่
เช่ามานะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนาฬิกาปาเต้ที่เขาบอกก็คือเป็นของปลอม
เนี่ย
อันนี้คือพระให้ข้อมูลเอ้ยตำรวจให้ข้อมูลมา
คือเจตนาทำรวยเข้าหาพระ
ซึ่ง ใช่เจตนาไม่ได้ไม่ได้มาแบบมาต้องไม่ได้แบบตั้งใจมาทำบุญจริงๆ
อืม
เพราะต้องการที่จะมาหาพระเพื่อหลอกให้โอนเงินหรือว่าหลอกอะไรก็แล้วแต่จนพระหลายรูปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไปตามเกมอะหลงอะ
อืม เนี่ยคุณผู้ชมจะว่าไปนะมันถึงได้มีคำพูดนะน้องแสบที่เขาบอกว่า
ครับ
โอ้ยพระไอ้วัดวัดเนี้ยชาวบ้านแถวเนี้ยเข้าไม่ได้แล้ว
อืม อ่าฮะ
วัดคนรวยมันถึงได้มีคำพูดไม่ใช่ว่าพูดไปเองคุณผู้ชมคาดว่าคุณผู้ชมก็จะเคยได้ยิน
ครับ เนี่ยแต่งคือที่พี่แอนพี่แอนถ้าดูดูภาพมาแต่งตัวก็คือแต่งตัวดีนะ คือเวลาเข้าวัดเข้าวาอะไรแต่ว่าอาจจะแบบ เข้าหาความคือเออการ
คือเราเข้าใจแหละไปทำบุญน่ะก็อยากสวยงามแต่ว่าในเจตนาเนี่ยมันก็มันก็ดูกันได้ว่าเจตนาแบบไหน
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าถ้าดูจากภายนอกเราไม่รู้นะว่าแบบเขาจะเข้าไปในเจตนาไม่ดีกับพระเนี่ย
อืม
ก็ลักษณะการแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่การเข้าหาประโยคสนทนาเนี่ยอันนี้เราไม่รู้เป็นเรื่องของระหว่าง
อืม
บุคคลไงมันก็เลยแบบเออถ้าดูภายนอกอะไม่เห็นอะไรที่แบบผิดปกติเรื่องนี้เอาจริงนะ
อืม
คือ ทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือแม้แต่มหาเถรสมาคมหรือว่า
อืม อืม
นักกฎหมายต่างๆเนี่ยเขาออกมาคุยกันแล้วว่าเดิมทีเนี่ยมันมีระเบียบมีกฎหมาย
ค่ะ
ที่ลงโทษพระเลยที่แบบผิดวินัยสงฆ์หรือว่าขั้นปาราชิกหรือเสพเมถุนหรือเข้าไปเกี่ยวพัน เกี่ยวกับในเชิงชู้สาวของผู้หญิงจริงๆเนี่ยมันมีแต่ว่ามันถูกเบรกไปเมื่อมาสัก
ค่ะ
สามสี่ ปีที่ผ่านมา
อืม
ที่ที่ที่เบรกไปเนี่ยอาจจะมีบางอย่าง ที่แบบเขาอาจจะยุติหรือว่าหยุดชะงักในการร่างกฎหมายไปครับพี่แอนคุณผู้ชม
ค่ะอืม
จริงๆเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวนะครับพอหลังจากที่มีกระแสข่าวของสีกากอล์ฟเนี่ยก็ถือว่า มีการพูดถึงทำไมไม่มีกฎหมายที่สามารถดำเนินคดีกับพระสงฆ์หรือฆราวาสได้อย่างแบบเป็นคดีอาญาไปเลยแบบติดคุกมีโทษปรับนะฮะจริงๆมันมีนะครับทางด้านของนายบุญเชิดนะครับกิตติธรังกูลซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยครับเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เออ เออ
แม้ว่าพระสงฆ์เองเนี่ยเขาจะมีระเบียบมีข้อบังคับนะครับแล้วก็การถือศีลนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยน่าจะสามารถที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในกรอบของการเป็นพระได้แล้วก็รวมถึงคำสั่งต่างๆจากมหาเถรสมาคมหรือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยที่คอยมีประกาศคำสั่งว่าถ้ามีโทษมีอะไรก็จะแจ้งเตือนอะไรเงี้ยแต่ไม่สามารถที่จะควบคุมพฤติกรรมของพระบางรูปที่อยู่นอกการเป็นพระได้นะฮะก็เลยมีกฎหมายบางตัวนะครับที่อยู่ระหว่างการดำเนินการและกลับมาเพื่อที่จะเสนอร่างแก้ไขนะครับให้กับทางด้านของสำนักนายกรัฐมนตรี
โอ้โฮ อืม อืม อืม
นะครับก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
แม้ว่ามีข้อกำหนดข้อประกาศและก็การกรอบการถือศีลเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่มันจะสามารถทำให้
อืม
มีข้อบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดสามารถควบคุมพระและฆราวาสเนี่ยเช่นหากกระทำความผิดวินัยร้ายแรงนะครับหรือว่าอย่างเสพเมถุนเนี่ย
อืม
หรือว่าถึงขั้นอาบัติปาราชิกเนี่ยต้องมีโทษจำคุกนะครับ
อืม
หนึ่งถึงเจ็ด ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะครับ
เออ
ก็ห้ามปรามนะครับให้กับพระที่มีพฤติกรรมไม่ดี แล้วก็รวมถึงฆราวาสโดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบเป็นสีกาพยายามเข้าไปแสวงหาประโยชน์นะครับที่ให้กับทางวัดแล้วก็ทางพระเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบบทลงโทษบางคนหลายคนอาจจะมองว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม อืม
ช่วงเวลานี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงนะอ่าผอ.รองผอ.พศเนี่ยออกมายอมรับนะตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อยู่ในวงการทางด้านศาสนามาไม่เคยเห็นการกระทำที่มันกระทบกับพระที่มีเป็นระดับเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ค่ะ มันขยายวงกว้างจริงๆ
จากผู้หญิงเพียงคนเดียว
อืม
นะฮะก็แปลกแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นดังนั้นแหละช่วงวันนี้แหละเป็นโอกาสที่เหมาะเจาะและกับการที่ต้องนำร่างกฎหมายเนี่ย
ค่ะ อืม
ไปบังคับใช้ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็บอกว่าในขอร่างเดิมมาหน่อยจะกลับมาทบทวนแล้วเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะเพราะว่าโอ้โหไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นปรากฏการณ์ใช้คำนี้เลยอ่ะ
อืม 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 อ่ะก็ต้องรอดูอะคุณผู้ชมว่าจะไปได้ถึงตรงไหน
ครับ
ก็ทำไงก็ต้องทำแหละ <coughs> เพราะว่ามันก็โอ้โหน่าตกใจ ทีเนี้ยหลายท่านเนี่ยก็ก็คงเหมือนที่เราพูดกันมาตลอดทั้งเทปเนี่ยว่าโหใครจะเชื่อ
ครับ อือ
นี่ขนาดเอ่อนักวิชาการที่อยู่ด้านพระพุทธศาสนามา หรือแม้กระทั่งทางสำนักพุทธที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่มีใครอยากจะเชื่อมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คืออย่างนี้พี่แอนคุณผู้ชมเขาบอกว่าต้องขอขอบคุณตำรวจขอขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะ
อืม ค่ะ
ที่ไปสืบสวนหาหลักฐานจนสามารถที่จะดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดพระที่ผิดวินัยสงฆ์ได้
อืม
เพราะว่าหน่วยงานอื่นๆเช่นสำนักพุทธ <coughs> มหาเถระเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้โดยโดยแบบโดยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคือให้ความร่วมมือได้พี่แอนแต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบเข้าไปเจาะลึกถึงขนาดให้พระเนี่ยถึงขั้นแบบเออมีความผิดชัดเจนปรากฏชัดได้ขนาดนี้
อืม คือมันก็ เออ อืม ก็ต้องอาศัยตำรวจนี่แหละที่เรียกว่าจริงๆอะเนาะเขาเรียกว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็มีหน้าที่ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาให้รุ่งเรืองสง่างาม
ครับ อ่าเนี่ยแหละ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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมมองว่าโอ๊ยโจรผู้ร้ายไม่ไปจับแล้วมั้งนู่นนี่นั่นก็คงไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เพราะว่าคือพระสงฆ์เนี่ยก็มีบทบัญญัติมีหน้าที่มีอะไรต่างๆอยู่เนาะคือถ้าถ้าทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ต้องว่ากันไปรับผลของการกระทำตัวเองไป
ครับ
อย่างที่ปรากฏอยู่หลายๆท่านเนี่ยก็มีให้เห็นแล้วแหละทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น
อืม ฮะ
ส่วนสีกากอล์ฟเองก็กำลังรับผลกระทำของตัวเองเหมือนกันนะเห็นว่าก็เงินที่หาได้มาจากการเข้าหาพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยน้องแสบก็ไม่ได้เหลือนะ
ครับ บางส่วนอืมบางส่วนก็ไปเล่นการพนัน
เป็นติดการพนันนะคุณผู้ชมนะก็ไม่ได้ว่าเหลือนะแล้วลูกยังเล็กอีกสามคนเนี่ยจะยังไง
ครับ อืม
บ้านเช่าเนี่ยก็เห็นว่าค้างค่าเช่านะเพราะว่าเช่าเดือนละหลายหมื่น
ครับ
เออก็ไปซะอย่างนั้นก็ว่ากันไปเพราะว่าก็ทำตัวเองนะคะแต่ทีเนี้ยอีกส่วนหนึ่งที่ต้องจับตากันต่อสัปดาห์หน้าคาดว่ามีมาต่อแน่นอนคุณผู้ชม
อือฮึ ครับ จริงๆแล้วอย่างที่พี่แอนย้ำเสมอว่าจริงๆคือศรัทธาความเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ก็ทำได้ต่อไปแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมแค่มันเป็นพฤติกรรมส่วนตัว
อืม ใช่
อย่าไปเหมาส่วนรวมจริงพระดีๆพระที่แบบเคร่งในการปฏิบัติค่อนข้างก็มีเยอะเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ พระสงฆ์เนี่ยบวชได้ก็สึกได้แต่พระพุทธศาสนาไม่เสื่อมสลายค่ะคุณผู้ชมก็ยังอยู่
ครับ อืม ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ก็ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้
ฮะ
นะคะก็อย่าท้อชาวพุทธ
ครับ
นะคะเราก็กราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ต่อไปละค่ะอย่าสูญเสียกำลังใจ
อา
แต่เสียดายเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้อย่างที่หลายๆท่านเสียดายเนี่ยเก่งวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยก็สุดท้ายก็สลายไปจากผลการกระทำของตัวเอง
ครับ สุดท้ายนารีพิฆาต
อืมนะคุณผู้ชมตามกันต่อสัปดาห์หน้ายังมีพระที่หายหายไปอีกหลายรูปเดี๋ยวก็ต้องรอการพิสูจน์แล้วว่าหายไปไหนไปทำอะไรกันอยู่นะฮะอย่าลืมติดตามกับพวกเรานะคะกับโต๊ะข่าวอาชญากรรมค่ะกับรายการนอกสำนวนพบกันทุกวันเสาร์ในช่วงเวลาประมาณ
ครับ อืม ครับ
สิบหกนาฬิกาสำหรับสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ